วันนะคะ ทานตะวัน นี่นะคะ ดอกทานตะวันนะคะ ดอกนี้ไม่ยอมเงยหน้านะคะ สงสัยหนักหัวนะคะ เม็ดน่าจะเยอะอยู่เนาะข้างใน นี่อีกนะคะ ให้ชมบรรยากาศนะคะ ดอกทานตะวันนะคะ ติ๋มเอาเม็ดมาโรยนะคะ นึกว่ามันจะไม่ขึ้นนะคะ แต่ขึ้นเนาะ นี่อีก นะ ต้นอุดมสมบูรณ์เลยนะคะ มีแมลงมาตอมด้วย ดอกนี้จะสวยมากเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ ดอกเนี้ย มีลูกด้วยนะคะ อุดมสมบูรณ์มากเลยต้นนี้มีแตกดอกออกมาด้วยนะคะ นี่นะคะ เยอะเลยนะคะเนี่ย ต้นงามมากเลย แล้วก็สวยด้วยนะคะ เนี่ยมันแตกดอกออกมา เดี๋ยวจะพามาดูที่ว่ามันแตกนั่นออกมานะคะ